เราต้องไม่เปลี่ยนข่าวสารของพระเยซู แต่จงยอมให้ข่าวสารของพระเยซูเปลี่ยนแปลงเรา พี่น้องที่รักครับข่าวสารของพระเยซูก็คือพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้เพื่ออภัยบาปพระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่ออภัยบาปพระเยซูทรงสัญญาว่า จะอภัยบาปของเราเมื่อเราวางใจในพระเยซูโดยการกลับใจจากบาปทั้งสิ้นของเราและเชื่อวางใจในพระนามของพระองค์ข่าวสารของพระเยซูท้าทายเราให้ยอมรับว่าเราทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า โดยพระวจนะของพระเจ้าที่นำมาอ้างเองนั้นมาจากพระธรรมโรมบทที่3ข้อที่23จนถึงข้อที่26ซึ่งมีใจความดังนี้ เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ความเชื่อจึงได้ผลทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้าในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้นและเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมและทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักครับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูบัดนี้เราได้ชื่อใหม่ว่าผู้ชอบธรรมผู้ชอบธรรมของพระเจ้าจะต้องถูกประกาศโดยพระเจ้ามิใช่ คิดไปเองหรือเรา บอกว่าเรานี่แหละชอบธรรม แต่พี่น้องครับ เราจะกลายเป็นผู้ชอบธรรมที่แท้จริงก็ต่อเมื่อพระเยซูเป็นผู้ประกาศหรือพระวจนะของพระเจ้าเป็นผู้ประกาศนะครับจึงจะมีผลนั่นหมายความว่ากฎหมายใดๆนั้นจะต้องมี ราชกิจจานุเบกษาจะต้องมีพรบนะครับมีพระราชบัญญัติแล้วก็ต้องถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเราจะกลายเป็นคนชอบธรรมได้ก็ต่อเมื่อพระคัมภีร์รับรองพระคัมภีร์ประกาศและก็เมื่อเราถูกประกาศก็ต้องประกาศตามข้อความในพระคัมภีร์ที่กล่าวว่า และทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วยพี่น้องที่รักครับนี่คือข่าวสารของพระเยซูพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะอภัยบาปให้กับคนที่วางใจในพระองค์และไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้ายังทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วยดังนั้นนี่คือฐานะใหม่ของเราคือผู้ชอบธรรมของพระเจ้านะครับดังนั้นขอให้ข่าวสารของพระเยซูเปลี่ยนแปลงเราให้ข่าวสารของพระองค์สอนเรา